นั่นเองจำไว้นะ การกินกันเป็นการส่งต่อพลังงาน สมมติว่าผักกาดมีพลังงาน แปดพัน กิโลแคลอรี่ ผักกาดนะสร้างมา แปดพัน หนอนกินผักกาดพลังงานลดลงเหลือเท่าไหร่ลูก แปดอะไรจ๊ะ แปดร้อย ใช้กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลดลงไปเรื่อยๆ ไก่ได้เท่าไหร่ลูก แปดอะไรลูก แปดสิบ แล้วคนได้อะไรลูก แปด เห็นไหม พลังงานจะลดอะไรลูก ลดลง ทันไหม เข้าใจนะ พลังงานลดลงไปเรื่อยๆ อ่ะ จากความรู้นี้ไปทำข้อสอบให้ครูหน่อย ข้อที่เท่าไหร่ลูก ข้อที่ห้า ตอบครูสิคะ หญ้าตั๊กแตนหนูงูเหยี่ยว ใครเป็นผู้ผลิตเขียนให้ครูก่อน หญ้าเก่งมากลูก ไหนบอกครูสิ หญ้าเป็นผู้ผลิตลูก ตั๊กแตนกินหญ้าจ้า ตั๊กแตนเป็นผู้อะไรลูก ผู้บริอะไรคะ อันดับหนึ่ง หนูเป็นผู้โทษอันดับสอง งูล่ะ เหยี่ยวเป็นอันดับสี่ โอเค ข้อใดถูกลูก ข้อที่หนึ่ง หนูจัดเป็น primary consumer แปลให้ครูฟังหน่อย consumer แปลว่าผู้บริอะไรลูก ใช่ แปลว่าผู้บริโภค แล้วคนที่เป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งใช่หนูไหมจ๊ะ ต้องเป็นตั๊กอะไรจ๊ะ เก่งมาก ตั๊กแตน ทำไมลูก ไหนตอบครูซิ ห่วงโซ่อาหารนี้กินอะไรลูก เขาเริ่มต้นที่ผู้ผาอะไรลูก ผู้ผลิต ไม่มีคนกินซาก เราจะเรียกว่า detritus food chain ได้ไหม ไม่ได้ลูก ไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้นผิด เขาเรียกว่า grazing ลูก ถ้าเริ่มที่หญ้า grazing food chain โอเคนะ ต่อมาลูก trophic level คือลำดับขั้นการกิน นั่นเลยรู้ไหมว่าเราอ่ะสามารถเอาห่วงโซ่อาหารตั้งขึ้น ไปเปลี่ยนเป็นอะไรลูก ระหว่างพีระมิดกับปีปีโป้ปะปะปีปีโป้เดาสิลูก เออ <laughs> พีระมิด นั่นเองค่ะ ฐานของพีระมิดลูกคือหญ้า ดังนั้นครูขอเรียกหญ้าว่า trophic level หนึ่ง ตั๊กแตนเป็น trophic level สอง ลูกหนอน ไอ้หนูเป็นสาม งูเป็นสี่ และเหยี่ยวเป็นห้า